ทั้งหมด 50 พวงก็คือชุดแรกค่ะ ถ้าชุดแรกนี้หมดแล้วก็คือต้องรอเดือนสิงหาเลยนะคะ ชุดที่ 2 ก็คือจะมีประมาณ 400 พวง ชุดที่ 3 ก็จะมีประมาณ 150 พวงค่ะ คือด้านนี้ก็จะเป็นโคเนซี่ ซึ่งขายไปรอบแรกรอบรอบแรกชุดหนึ่งแล้วค่ะ ก็คือจะอยู่ชุดที่สอง
อันนี้เปิดให้ดูว่างั้นเถอะ
ก็ อันนี้เปิดให้ดูเพิ่งเข้าสีค่ะยังไม่แก่ คือถ้าถ้าชิมตอนนี้ก็คือจะหวานแบบปนฝาดค่ะ แล้วสีแดงฝั่งนู้นก็จะเป็นเมล็ดค่ะ เพาะเมล็ดก็คือตั้งชื่อว่าแดงพิจิตรม่วงพิจิตรแล้วก็จี๊ดลีดค่ะ
ต้องสองคนยิ้วคนละข้าง
คือคืออันนี้
มีมือ
คือทางสวนก็จะคิดคิดเอง คือทำยังไงให้มันขายได้ของเมล็ด ซึ่งมันฝาดร้อยเปอร์เซ็นแต่ตอนนี้ทางสวนก็คิดมาว่า พอแก่แล้วก็คือแช่ช่องฟรีซสามวัน ให้เป็นน้ำแข็งแล้วก็ให้คลายตัวออกมาช่องธรรมดาสามวัน เขาก็จะหวานมีรสชาติหวานร้อยเปอร์เซ็นค่ะ ก็คืออันนี้เราก็ขายได้ราคาสองร้อยดีกว่าเราทิ้ง
ต่อพวนเหรอ ต่อเขาเรียกไง
กิโลค่ะ
กิโล
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้เราคิดค้นเองก็คือขายได้ร้อยเปอร์เซ็นแล้วตอนนี้ก็คือหวานร้อยเปอร์เซ็นจากการที่ว่า
ก็คือเอาเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับแล้วเอาวิธีนี้มาจากไหนครับ
ใช่ค่ะแช่ช่องฟิต ก็คิดเอง
คิดเองด้วย
ลองเอง
ค่ะที่จองไว้นะคะ ที่จองไว้ที่จองไว้หนูชอบกินจิ๊ดดิ
ก็ ก็อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่ที่เป็นสีแดง
เมื่อสักครู่อะตอนตอนทานอินทผลัมนี่กัดทั้งขวางกันไหมคะ ถ้าถ้าเอ่อพี่ตาบอกเทคนิคในการกิน
นี้เราก็จะมี เทคนิคการกินก็นอนกินค่ะนอน
เดี๋ยวกลับไปกินใหม่
ค่ะ นอนกินเลยค่ะ
เดี๋ยวกลับไปกินใหม่ถ้าใครยังไม่นอนกินนะคะ
ต้องนอนกินค่ะ ก็พอดีเราจะพัฒนาสายพันธุ์ที่ว่าหวานร้อยเปอร์เซ็นคือไม่ต้องใช้ปุ๋ย ก็คือยังไม่อยากเปิดเผย แต่ก็วันนี้มากันครบหน้าก็คือ โอเคก็เปิดเผย ซึ่งต้นพันธุ์พ่อพันธุ์ก็คือจะอยู่มุมนี้ต้นตัวผู้ ซึ่งเป็นอัมเอสดาฮาน ซึ่งมีถ้าเป็นตัวเมียก็จะเป็นสีส้ม
อ่า
ลูกเป็นเป็นรีไม่กลม
อืม
แต่ว่าเราจะสังเกตที่ว่าทำไมถึงรู้ว่าผสมแล้วจะหวานร้อยเปอร์เซ็นคือผึ้งอ่ะเขาจะมาตอมที่เกสรของเขาอ่ะแบบหนาแน่นเป็นก้อนๆ เพราะความหวานของของเขาจะเหมือนน้ำอ้อย
อืม
แต่พอเราเอามาสมผสมต้นนี้เราลองสองปีต้นนี้แล้ว คือหวานร้อยเปอร์เซ็นเลยก็คือว่าหวานตั้งแต่ยังติดเขียว เราทำไมถึงขายได้ตอนเขียว เพราะเราได้ได้ได้เกสรของของต้นนี้มาผสม เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยหวานเหมือนเหมือนสวนอื่น
มันเกี่ยวกับเกสรด้วย
ใช่ค่ะ แล้วจะทำยังไงให้มันผสมติดร้อยเปอร์เซ็นคือเราอย่าใช้สวนเดียว เราต้องซื้อมาสองสวนของเราสวนหนึ่งแล้วมาผสมกัน ซึ่งเราถ้าเราผิดพลาดไปไปแค่สวนเดียวคือสวนเรา ถ้าผสมไม่ติด เรายังเหลืออีกสองสวนที่จะผสมติด
อืม
ซึ่งเราจะไม่ต้องตัดทิ้ง เพราะถ้าผสมไม่ติดนี่คือเราต้องตัดทิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าจุดสำคัญคือไอ้เอาเกสรตัวผู้ใช่ไหมที่เคยพอรู้มาเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ คือผสมไม่ติดก็จะเป็นดาวอยู่ เราจะมีตัวอย่างให้ดูเห็นเห็นได้ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ อันนั้นคือผสมไม่ติด ถ้าเราใช้เกสรแค่สวนเดียวเราผิดพลาดคือทั้งปีเรารอทั้งปีก็คือผิดพลาดเลยเสียโอกาสไปเลยเราไม่ได้ขาย
โอ้ โอ้ เราเสียโอกาสไปเลย
คือทั้งปีมันก็จะเป็นอย่างนี้หมดทั้งสวน
ใช่ค่ะเราต้องแบบซื้อเกสรสองสวนของเราสวนหนึ่งเอามาผสมกัน
อ๋อ
สามสวนให้ได้สามสวน ถ้าผิดพลาดไปสองหนึ่งสวนยังอยู่อีกสองสวน
คือที่ไม่ติดเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากสภาพอากาศหรือเกิดจากเกสร
คือมันมันเป็นสภาพอากาศเกสรไม่แข็งแรง ซึ่งเกสรเขาจะตาย และอย่างถ้าเราไม่ห่อผึ้งเขาจะกินเกสรไปหมด
อ๋อ
ติดเท้าของผึ้งไปหมด
อืม
เราก็จะเหลือแต่ไม่มีเกสร
อืม
ถ้าเกสรมีนี่ก็คือจะผสมติด
อืม
ซึ่งเราเราไม่ได้เอาเกสรมาผสมผึ้งกินไปหมดแล้วมันก็จะไม่ติด
อ๋อ ครับ
ค่ะ คือก็พัฒนาสายพันธุ์คือต้นนี้ขายขายได้ไปหมดแล้วค่ะสี่ห้าพวง
ค่ะ
ก็จะอยู่อยู่ชุดที่สอง
อืม
เพราะว่าต้นนี้เอาเอาเอาต้นพ่อตัวนี้มาผสมคือหวานร้อยเปอร์เซ็นหวานตั้งแต่เขียว
แสดงว่าต้องเรียนรู้ลองผิดลองถูกตลอดเหมือนกันนะ
เมื่อสักครู่นี้คุยกับพี่ท้องท้องท้องถิ่นนะคะเขาถามว่าเขาเขาสงสัยว่าทำมากี่ปีแต่หนูว่าไม่เกินห้าปีที่สวนเป็นแบบนี้ เพราะว่าเห็นพัฒนาการของสวนนี้มาเนาะใช่ไหมพี่ตาเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราเขามีระบบน้ำที่คิดเองนะคะ คิดเอง
อันนี้ก็คิดเองคืออินทผลัมให้ต่อครั้งประมาณสองร้อยลิตร แต่ว่าแล้วถ้าวางระระวังท่อเล็ก ๆ อย่างเงี้ย คือเขาส่งน้ำให้ให้ให้ต้นอินทผลัมกินกินได้ไม่เยอะ เพราะท่อตันต้องขี่จักรยานดูตลอดเวลา
ค่ะ
เลยมาคิดว่าทำไงเราจะไม่ให้เหนื่อย เพราะเราคนเดียวทำคนเดียว เพราะว่าขี่จักรยานดูเดี๋ยวสายโน้นตันสายนี้ตัน
ค่ะ
ก็เลยมาขุดร่อง
เขาเรียกระบบน้ำ
หมุนเวียน
ระบบอะไรคะ ที่พี่บอกหนู
เป็นเป็นก้างปลา
อ่า หนูจะให้จดลิขสิทธิ์นะเนี่ย
เป็นก้างปลาเพื่อที่ว่า
หนูจะให้จดลิขสิทธิ์
เมื่อว่ายังไงเราไม่ให้น้ำรากเขายังมาหากินได้
ตั้งชื่อ ก้างปลา
ระบบก้างปลานะคะ ระบบก้างปลานอก
อืม
ก้างปลา
เหนือจากอินทผลัมนะคะพี่ตาข้างๆอะค่ะ
คิดเอง
พี่ทำอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงนี้ที่บอกเห็นบอกว่ามีใบยอที่ส่ง
ตอนนี้ก็
อา
ญี่ปุ่น
ค่ะจะมีใบยอส่งญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งออกหนังสือนิตยสารมาสองเล่มนะคะ
ใช่ส่งกำลังปลูกอยู่
ก็คือตั้งตั้งชื่อเองคนบ้ายอ ตอนแรกก็คือว่าบ้ายอก็คือแบบ
เนี่ยหนูไปปลูกที่ ที่สวนน่ะเริ่มแล้ว
ทำไป คือไม่มีใครเห็นด้วยเนาะบอกว่าให้สร้างให้ให้ปลูกกันคือคือเกณฑ์ลูกบ้านมาเขาก็ไม่ทำกัน
อืม
แต่ตอนเนี้ยพอส่งญี่ปุ่นแล้วลูกบ้านเริ่มมาร่วมทีมกันแล้ว
อืม ใช่
เพราะหนูส่งออกญี่ปุ่นตอนนี้
อืมอ๋อ
วัน ครั้งละร้อยโล
ใช่
ซึ่งกำลังการผลิตของเราไม่ได้
ดีกว่าตัดใบกะเพราอีก
หนูก็เลยต้องหาลูกสวนมาช่วย
อืม
ก็คือต้นยอประประมาณว่าปลูกปลูกตามร่องอินทผลัมด้วย แล้วก็ฝั่งโน้นด้วยประมาณพันกว่าต้น ตอนนี้ไม่พอขายค่ะ
แล้วญี่ปุ่นเขาไปทำอะไร
ไม่พอขายเลยครับ
ตอนเนี้ยส่งออก
ญี่ปุ่นจะทำอาหารกับทำยาค่ะ
ส่งออกนอกแล้วอะ
โอ้
อืม
ถ้า
เดี๋ยวผมรื้อสวนผมเลย
ถ้าเราตัดยอดมากิน คนไทยก็จะกินแค่ยอดแค่ใบหนึ่งใบสองใช่ไหมคะ
อืม
แต่ญี่ปุ่นเขาจะเอาถึงใบสามใบสี่ตัดเป็นใบไปเป็นยา
อืม
ใบหนึ่งใบสองคือทำอาหาร
อืม
เราจะขายได้ทุกใบ
ใช่
ก็คือ
ออกไปทำยา
อ่ะเลขาว่าไงเวลา
ใช่ค่ะ ทำอาหารด้วยยาด้วย
โอเคนะนะเออเดี๋ยวถ้าใครสนใจอาจจะประสานน้องขอมาศึกษา
ได้
เนาะเอางั้น
แนะนำให้เกษตรหน่อยดิ
มีร่องน้ำแล้วก็เลี้ยง
มีในสวนก็จะมีกระจาบ มีบัวสาย
อืม
คือคือในน้ำก็ต้องมีทุกอย่างที่เรากินได้ทานได้
อืม
ขายได้ ใครมาคือต้นตาลปัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครมาก็คือเก็บเก็บผักสวนครัวไปทานได้เลย
นี่ไงต้นยอเนี่ยยอเนี่ย
เช้าขึ้นก็ตัดกะเพราขาย
เออพูดพูดพูดเลยอ่ะโอเคเนาะโอเคพอก่อน
พูดแล้วพูดแล้ว เอาไปปลูกที่สวนอยู่
ไปเลขาบอกเดี๋ยวจะไปประชุมต่อ